ที่ไปทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร ไปทำหน้าที่ประธานรัฐสภาผมไม่ต้องโฆษณาคุณภาพนะ ผลงานที่ปรากฏนี่เป็นที่ยอมรับของคนทั้งประเทศ ว่าทำหน้าที่ได้ ยอดเยี่ยม และก็ช่วยให้สภาผู้แทนราษฎรวันนี้นี่พัฒนาไปไกลครับ สิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องสังเกตไหมครับ ตอนนี้การประชุมสภาไอ้แกประท้วงครับผมประท้วงครับผม สูนแม่นแล้ว มันไม่ใช่อยู่ๆมันสูนไปเองนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆว่าสภาเออมันดีขึ้นโดยตัวของมันเองเฉยๆไม่ เพราะศักยภาพในการบริหารจัดการรัฐสภาศักยภาพในการบริหารจัดการสภาผู้แทนราษฎรและ การควบคุมการประชุมสภาของท่านชวนของพวกเรา สิ่งนี้จึงทำให้เกิด ความเรียบร้อยและช่วยให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นที่ยอมรับนับถือของคนทั้งประเทศมากขึ้นและส่งผลต่อภาพของนิติบัญญัติโดยรวมและระบอบประชาธิปไตยต่อไปในอนาคต นี่ก็คือสิ่งที่อยากให้พวกเราได้เห็นภาพแต่ว่าในคณะรัฐบาล